โอเคค่ะ EP นี้นะเป็นปัญหาสำหรับมือใหม่มากๆเลยก็คืออย่างที่เกริ่นไปช่วงต้นคลิปอะค่ะเรื่องการชะลอรถนะคะด้วยการเลี้ยงเบรก ถ้าเราทำท่านี้ได้นะคะเลี้ยงเบรกได้นะสอบท่าเทียบทางเท้าสบายง่ายมากเลยนะคะในท่าสอบเรานะ โอเคเดี๋ยว EP นี้ครูณัฐจะให้ดูทั้งลักษณะของถนนหนทางนะคะการใช้พวงมาลัยแล้วก็เท้าด้วยว่าเลี้ยงเบรกเป็นยังไงนะคะวิธีการฝึกเลี้ยงเบรกนะคะให้เราปล่อยเบรกมาทีละ step แบบนี้สมมุติเรายกปลายเท้าขึ้นมาใช่ไหมคะนิดหนึ่ง ถ้ารถยังไม่ไปนะถ้ามันมีเสียงปุ๊บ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 หรือเสียงตึ๊ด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 หรือกรึดกรึดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือผ้าเบรกกำลังจะคลายจากล้อไม่ต้องตกใจนะถ้าวางเท้าแค่นี้แล้วนะคะเหมือนเท้าครูณัฐนะมันยังไม่ไปใช่ไหมลองยกปลายเท้าขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ แบบนี้เห็นไหมคะตอนนี้รถเริ่มเคลื่อนที่แล้วแต่ช้ามากๆนะคะ ถ้าเกิดอยากให้เร็วกว่านี้นิดนึงยกปลายเท้าขึ้นมาอีกนิดนึงค่ะ นะคะพอรถเริ่มเคลื่อนที่จับพวงมาลัย10กับ2ฝึกมองไกลไปข้างหน้าด้วยนะ แล้วเราจะไม่ยกปลายเท้าเพิ่มแล้วค่ะ ค้างปลายเท้าเกร็งข้อเท้าไว้แค่นี้เลย ทางก็คือให้มองไกลสุดสายตาข้างหน้าหาลานกว้างๆแบบนี้แหละค่ะฝึกในช่วงแรกสำหรับมือใหม่นะคะ พวงมาลัยก็ไม่ต้องไปกำแน่นมากนะเนี่ยค่ะวาง10กับ2เอานิ้วโป้งขึ้นมาแบบนี้แล้วมองไกลไปข้างหน้ารู้สึกว่ารถเอียงซ้ายเอียงขวาเราจัดพวงมาลัยได้เลยนะคะซ้ายนิดนึงกลับมาตรงขวานิดนึงกลับมาตรงได้แต่ไม่ต้องไปหมุนมันนะคะเพราะด่านนี้เราจะฝึกเรื่องการชะลอเบรกการชะลอรถกัน นะคะพยายามเดินหน้าไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ควบคุมความเร็วให้ได้ประมาณนี้ ถ้าสอบถ้าเทียบทางเท้าค่ะเราช้าได้เท่าไหร่ยิ่งดีนะคะ แต่เขาไม่หยุดรถนิ่งนะ เพราะฉะนั้นถ้าใครชะลอเบรกได้ซื้อเวลาในการจัดรถเข้าไปเทียบขอบฟุตบาทได้มากเท่าไหร่โอกาสผ่านก็มีมากเท่านั้นนะคะเนี่ยเท้าเราอยู่แค่นี้เลยไม่ต้องกดลงไม่ต้องยกเพิ่มนี่คือการชะลอรถช่วงรถติดก็ใช้ได้ดีด้วยนะคะทำให้เราขับรถ smooth แล้วก็ฝึกเบรกนุ่มนวลไปด้วยนะพอเราจะหยุดรถวางปลายเท้าลงไปช้าๆค่ะ เพื่อให้รถค่อยๆหยุดลงช้าๆแต่ไม่ต้องกดจมในทีเดียวนะพอรถมันเริ่มนิ่งไปอะค่ะค่อยกดเบรกลงไปให้จมเหมือนที่เท้าคุณนะแสดงให้ดูตอนนี้นะคะ ต่อไปฝึกถอยหลังด้วยค่ะเปลี่ยนเป็นเกียร์ถอยหลัง ระหว่างถอยหลังฝึกมองกระจกซ้ายกระจกขวากระจกหลังไปด้วยนะคะหลังจากนั้นก็ปล่อยเบรกมาน้อยๆค่ะ ถอยหลังกำลังเครื่องยนต์จะเยอะมากนะคะดังนั้นปล่อยเท้าแค่เล็กน้อยมากกว่าตอนไปข้างหน้านะเพราะการถอยหลังนะคะเหมือนเราใช้เกียร์หนึ่งเลยแหละ เกียร์หนึ่งก็คือเป็นเกียร์ที่มันมีกำลังเครื่องยนต์มากที่สุดนะคะ เนี่ยค่ะเราก็มองซ้ายฝึกมองซ้ายมองขวานะคะ ฝึกใช้ทิศทางนิดนึง ต้องการให้ท้ายไปซ้ายพวงมาลัยก็ดึงซ้าย ต้องการให้ท้ายไปขวาพวงมาลัยก็ดึงขวา คือถ้าเราฝึกทุกอย่างด้วยความเร็วต่ำอะค่ะ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวเลย ว่าเราจะควบคุมอะไรไม่ทัน อีกอย่างเท้าเรารอที่เบรกตลอดไม่ได้ย้ายไปคันเร่ง แบบนี้ไม่ต้องกลัวว่าจะไปกดคันเร่งเลยนะคะ พอเราต้องการหยุดรถใช่ไหมก็วางปลายเท้าลงไปเบาๆช้าๆนะคะ อย่าเพิ่งกดจมในครั้งแรกนะ พอรถเริ่มนิ่งจริงๆอะค่ะ กดเท้าลงไปให้จมเลย แบบนี้นะคะ นี่คือการหยุดรถอย่างนุ่มนวล เดี๋ยวขอมาเดินหน้าชะลอช้าๆกันอีกครั้งหนึ่งนะ เอาใหม่นะคะ เปลี่ยนเป็นเกียร์เดินหน้านะ มองไกลไปข้างหน้าค่ะ ค่อยๆยกปลายเท้าขึ้นมาทีละน้อย ส้นเท้าอยู่ที่เดิม ถ้ายังไม่ไป ยกขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง แล้วค้างเท้าไว้ ยังไม่ไป ยกขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง แล้วค้างเท้าไว้ พอรถเริ่มเคลื่อนที่เนี่ยค่ะ ให้เราเกร็งข้อเท้าไว้แค่นั้นเลย ไม่กดลง ไม่ยกเพิ่ม ถ้าเรากดลงอะค่ะ รถก็จะหยุดไปเลย แต่ถ้าเรายกเพิ่มใช่ไหม รถก็จะไปเร็วขึ้นนะคะ ดังนั้นฝึกไปช้าๆแบบนี้ เราห้ามมองพื้น ห้ามมองพวงมาลัย มองไกลไปข้างหน้าค่ะ เหมือนเรานั่งดูทีวีเลย ระดับสายตาเราอยู่แค่นี้ไม่ก้มไม่เงย ให้ลูกตาเราอยู่ในแนวเดียวกับที่เรานั่งและศีรษะเราตั้งตรงเนี้ยค่ะ นั่นคือการมองไกล หาจุดที่เราจะโฟกัสก็ได้ในระดับนั้น อาจจะเป็นต้นไม้ อาจจะเป็นถังขยะ อาจจะเป็นแนวรั้ว แบบนี้แล้วแต่เราเลยนะคะ แล้วก็เบรกนุ่มนวลนะ กดปลายเท้าลงไปทีละน้อยค่ะ ให้รู้สึกว่ารถเริ่มช้าลง ช้าลง แล้วค้างเท้าไว้ก่อนนะ เนี่ยค่ะ พอรถหยุดนิ่งจริง ค่อยกดเท้าลงไป เพื่อหยุดรถจริงๆนะคะ